จะเป็นยังไงเมื่อโจรขโมยงานศิลปะถูกขังอยู่ในบ้านที่ตัวเองตั้งใจแอบเข้าไปขโมย สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังระทึกขวัญเรื่อง Inside นำแสดงโดย Willem Dafoe ยีนเบอร์โวตและเอลิซาสตุย ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หนังเริ่มต้นที่นีโม เขาเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆ คุณครูเคยถาม หากไฟไหม้บ้าน 3 สิ่งที่เลิกช่วยคืออะไร ซึ่งคำตอบของเขาคือ สมุดสเก็ต อัลบั้มเพลง และแมว ทั้งที่เด็กทั่วๆไปควรตอบพ่อ แม่หรือพี่น้อง พร้อมสงสัย นั่นเลยทำให้เขาดูเป็นคนไม่ดีเหรอ ก่อนจะบ่นที่สุดท้าย 3 สิ่งที่เขารัก ก็เหลืออยู่แค่เพียงอย่างเดียวคือสมุดสเก็ต เพราะแมวตาย ส่วนอัลบั้มก็ถูกยืมและไม่เคยได้คืนอีกเลย จากนั้นภาพก็ตัดมาที่นีโม แอบเข้ามาขโมยงานศิลปะของมหาเศรษฐี โดยร่วมมือกับใครคนหนึ่งที่คอยช่วยจัดการกับระบบบ้านอัจฉริยะให้ ทั้งเปิดประตูรับเขาเข้าบ้าน แล้วปิดระบบรักษาความปลอดภัย จนเขาขโมยงานได้เกือบครบ ขาดแต่เพียงผลงานภาพเหมือนของเศรษฐีเท่านั้น เพราะไม่ได้อยู่ตามตำแหน่งเดิมทำให้ผู้สมรู้ร่วมคิดโมโห เพราะผลงานมีมูลค่าสูง แต่ด้วยที่เวลาใกล้หมดเลยบอกให้เอาออกมาเฉพาะที่หาเจอ ดานีโม เมื่อกดรหัสเปิดประตูตามที่ผู้สมรู้ร่วมคิดบอก ก็ปรากฏว่าเกิดข้อผิดพลาด ระบบรักษาความปลอดภัยเลยทำงาน แล้วล็อกเขาไว้ในบ้านหลังนี้ทำให้เขาตกใจ ส่วนผู้สมรู้ร่วมคิดก็ไม่ได้ช่วยอะไร บอกแต่เพียง เขาคงต้องหาทางออกเอง นั่นเลยทำให้เขาโกรธมากหลังนีโม่หรือระบบบ้านอัจฉริยะมาทำลาย แต่เสียงเตือนภัยและไฟวับวาบยังไม่ยอมหยุดทำงาน เขาก็เริ่มสติแตก แต่พอตั้งสติได้ก็รีบไปทำลายดวงไฟ แล้วหาลำโพงเพื่อตัดสายไฟออก จนในที่สุดเสียงก็หยุดดัง สักพักก็พบระบบบ้านอัจฉริยะรวน จนไม่สามารถสั่งการได้ เขาที่มีมีดเป็นอุปกรณ์เพียงอย่างเดียว แล้วเห็นประตูทำด้วยไม้ จึงพยายามเจาะประตูเพื่อทะลุไปหาอีกฝั่งหลังเจาะประตูไปได้สักพัก ระบบบ้านอัจฉริยะก็สั่งฮีเตอร์ให้ทำงาน เขาที่เริ่มร้อนจนทนไม่ไหวเลยออกไปหาน้ำดื่ม ก่อนจะรู้น้ำประปาก็ไม่ไหล จึงเหลือเพียงน้ำค้างท่อ เขาเลยต้องหันไปหาน้ำในตู้เย็น ทว่าก็มีแต่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ส่วนอาหารก็แทบไม่เหลือแถมยังขึ้นรา นอกจากนี้หากเปิดตู้เย็นนาน เสียงเพลงก็จะดังทำให้เขาเซ็งมากเมื่อนีโมกลับไปเจาะประตูอีกครั้งก็ต้องผิดหวัง เพราะแท้จริงแล้ว ประตูบานนี้เป็นเหล็กเคลือบด้วยไม้ จึงไม่มีทางเป็นไปได้ที่เขาจะเจาะได้สำเร็จ ดังนั้นเขาจึงต้องหาทางใหม่ แต่ด้วยที่ทั้งร้อนและเหนื่อย เลยลองติดต่อไปหาผู้สมรู้ร่วมคิดอีกครั้ง แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา เลยไปหยิบวอสก้ามาดื่ม พร้อมกับอาหารเหลือๆในตู้เย็น ซึ่งพอเปิดทีวีดูก็พบเขาสามารถดูภาพจากกล้องวงจรปิดภายในตึกได้แต่ด้วยที่ดึกจึงเห็นแต่เพียงรปภ.
หลังนีโมดูผลงานศิลปะจนเป็นที่หนำใจก็เข้าไปนอนยังห้องลูกสาวของเศรษฐี แล้วพอรุ่งเช้าก็มีเฮลิคอปเตอร์บินผ่านเขาที่เข้าใจเป็นพรรคพวกมาช่วยจึงรีบออกไปดูทว่าเฮลิคอปเตอร์ก็ไม่ได้จอดแล้วเขาก็พบนกตัวหนึ่งหลงบินเข้ามายังทางเข้าที่เขาตัดไว้ซึ่งดูเหมือนมันจะได้รับบาดเจ็บด้วยในเวลานี้นีโม่ร้อนมากจึงไปนั่งอยู่ตรงสระน้ำเล็กเพื่อเอาน้ำลูบตัวสักพักก็ไปเช็คโทรศัพท์ใช้ได้ไหมและพอจะมีอะไรพาเขาออกไปจากห้องนี้ได้หรือเปล่าซึ่งหลังจากหาอยู่พักใหญ่ก็เจองานปั้นรูปส้มจึงนำมาขว้างกระจกแต่กระจกก็ไม่แตกหลังนีโม่ไปฉี่แล้วกลับมานั่งพักก็สังเกตเห็นไฟถูกฝังอยู่ใต้ฝ้าเขาที่คิดว่าน่าจะหาทางออกไปได้จึงขนของมาประกอบเพื่อหาทางปีนขึ้นไปซึ่งมันก็ค่อนข้างสูงจึงทำได้ไม่ง่ายนักขณะนีโม่มาหาน้ำลูบตัวเพื่อคลายร้อนก็เพิ่งสังเกตเห็นมีสปริงเกอร์สำหรับรดน้ำต้นไม้อยู่ด้วยความดีใจจึงรีบเข้าไปหาน้ำดื่มทว่าก็ไม่มีน้ำสักหยดจึงลองไปชิมน้ำในตู้ปลาแต่ก็ไม่สามารถดื่มได้ดังนั้นเลยลองไปเปิดก๊อกน้ำดูอีกครั้งแล้วพอเห็นน้ำยังไม่ไหลก็ก้มลงไปมองที่ชักโครกก่อนจะเปลี่ยนใจไปนำน้ำแข็งมาอมแทนหลังนีโม่ได้ดื่มน้ำก็กลับไปทำงานต่อแต่สุดท้ายความสูงก็ยังไม่พอเขาที่หมดแรงและเห็นฟ้าเริ่มมืดจึงหยุดทำงานวันต่อมาขณะนีโม่กำลังนั่งออกแบบจะต่อสิ่งต่างๆยังไงเพื่อให้ได้ความสูงตามที่ต้องการก็สังเกตเห็นแม่บ้านผ่านทางกล้องวงจรปิดจึงหยุดดูแต่สักพักอุปกรณ์ก็ดันเล่นภาพจากกล้องตัวอื่นขึ้นมาแทนจากนั้นก็พยายามไปปรับอุณหภูมิที่เครื่องควบคุมบ้านอัจฉริยะแต่ก็ไม่ได้ผลเขาที่หิวจึงไปค้นหาของกินจนเจออาหารกระป๋องทว่าก็ไม่มีอุปกรณ์เปิดจึงต้องใช้มีดแล้วก็เผลอทำบาดตัวเองทำให้เขาโมโหมากหลังนีโม่ทำแผลให้ตัวเองเสร็จก็เที่ยวไปเลียเศษน้ำแข็งที่เหลือจากนั้นก็ร้องไห้ออกมาแล้วตกดึกคืนนั้นขณะทานอาหารฝนก็ตกเพียงแต่เขาไม่สามารถออกไปเอาน้ำมาดื่มได้ส่วนนกที่บาดเจ็บก็ยังคงอยู่ที่เดิมรุ่งเช้านีโมใช้งานศิลปะชิ้นหนึ่งมาช่วยงัดแงะประตูจนเข้าไปยังห้องเก็บอาหารได้สำเร็จทว่าก็ไม่ค่อยมีอะไรเหลือมากนักทันใดนั้นสปริงเกอร์รดน้ำต้นไม้ก็ทำงานเขาจึงรีบวิ่งเข้าไปดื่มน้ำพร้อมกับนอนแช่อยู่ตรงนั้นครับหลังนีโมกลับมามีแรงเพราะได้ดื่มน้ำก็ไปหาอุปกรณ์มาต่อเพื่อปีนขึ้นไปยังหลอดไฟอีกครั้งแล้วหลังจากทำสำเร็จเขาก็กลับลงมาพักผ่อนพร้อมกับร่างภาพวาดของผู้คนที่เห็นจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ตั้งชื่อให้กับผู้คนเหล่านั้นโดยเฉพาะแม่บ้านสาวที่กำลังขึ้นมาทำความสะอาดอยู่แถวหน้าห้องพอดีเขาที่ดีใจจึงรีบไปรอเพราะหวังว่าเธอจะเปิดประตูห้องเข้ามาทำความสะอาดแต่ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นทำให้เขาเสียใจมากต่อมาระบบควบคุมบ้านอัจฉริยะก็ปรับลดอุณหภูมิลงทำให้นีโมเบาใจจนนอนหลับได้อย่างสบายใจขึ้น นอกจากนี้ก็ยังคอยหาถ้วยชามมารองรับน้ำจากสปริงเกอร์เพื่อไว้ใช้ดื่ม แถมตอนนี้ก็ไม่รำคาญเสียงเพลงจากตู้เย็นแล้วด้วย หลังนีโม่ใช้ชีวิตกินดื่มยังมีความสุขมากขึ้น ก็ถึงเวลาที่ต้องหาทางออกต่อ เขาจึงทุบแจกันให้แตก แล้วนำมาใช้ประกอบเป็นแว่นเพื่อกันเศษฝุ่น ในเวลาที่เขาทำลายกรอบของที่ครอบหลอดไฟ เมื่อนีโม่ทำงานจนเหนื่อยก็หยุดพัก ก่อนจะมาเล่นบทบาทสมมุติตัวเองเป็นเชฟ แล้วกำลังทำอาหารทาน วันต่อมาอุณหภูมิบ้านก็ปรับลดลงอีก จนนีโม่ต้องหาผ้ามาห่ม แล้วระหว่างที่ทานอาหารก็ดูภาพจากกล้องวงจรปิด แล้วพากย์เสียงเล่นไปเรื่อย พร้อมสงสัยหนุ่มที่มาจีบแม่บ้านเป็นใคร หลังนีโม่กลับไปทำงานได้สักพัก ก็พบหลังกรอบไฟนั้นยังมีน็อตขันที่ครอบอยู่อีกชั้น เขาที่กำลังจะดีใจเลยเปลี่ยนเป็นโมโหขึ้นมาแทน ในเวลานี้นีโม่หนาวมาก จึงพยายามไปตัดไฟของอุปกรณ์ควบคุมบ้านอัจฉริยะ แต่มันก็ยังคงทำงาน แถมอุณหภูมิก็ดันลดลงเรื่อยๆอีก ดานีโมเขาเริ่มทำตัวแปลกๆ ทั้งลุกขึ้นมาสร้างผลงานศิลปะ จ้องมองภาพจากกล้องวงจรปิด วาดรูปล้อเลียนเศรษฐีกับลูกสาว และใช้เจ้านกให้บินไปที่สวนสาธารณะ เพื่อบอกคนรู้จักให้รู้เขาอยู่ที่นี่จะได้มาช่วยเขาออกไป วันหนึ่ง เมื่อนีโมขึ้นไปทำงานต่อไม่ไหวเพราะหนาว ก็เข้าไปรื้อหาเสื้อผ้ามาใส่ แล้วก็ไปพบห้องลับเข้าโดยบังเอิญ ซึ่งได้ซ่อนภาพเหมือนไว้ในนั้น แล้วก็ตกใจเพราะเห็นเศรษฐีนอนเสียชีวิตอยู่ แต่พอรู้นั่นเป็นแค่หุ่นก็ฟาดมาใส่มัน ก่อนจะพิจารณาดูหนังสือที่เหมือนเป็นคำสอนเรื่องนรกกับสวรรค์ จากนั้นก็ขโมยภาพวาดออกมา ส่วนเจ้านกตอนนี้มันได้เสียชีวิตลงแล้ว ระหว่างที่นีโม่ฝึกวาดภาพ กล้องวงจรปิดก็เลื่อนไปเจอแม่บ้านขึ้นมาแอบสูบบุหรี่อยู่ที่หน้าห้องพอดี เขาที่ดีใจจึงรีบออกไปตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่สำเร็จ ส่วนแม่บ้านเองก็เหมือนไม่ได้ยินเสียงอะไร จึงไปทำงานที่อื่นต่อ ทำให้เขาเสียใจมากจนถึงขั้นเก็บไปฝัน ว่าเจอเธอในงานเลี้ยงของเศรษฐี ที่กำลังพูดคุยเรื่องเรามีเจตจำนงเสรี หรือเป็นแค่หุ่นเชิด ต่อมานีโมก็เอาขาเก้าอี้มาเจาะรูเพื่อใช้ขันน็อตออกจากฝาครอบหลอดไฟ และด้วยที่อาหารหมดจึงต้องจับปลามาทำกิน ในเวลานี้นีโมเริ่มถอดน็อตออกได้หลายตัว ส่วนงานศิลปะก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ในขณะที่เจ้านกเองก็เริ่มเน่าเปื่อย และเขาเองก็มักเล่าเรื่องกับเล่นมุกให้ตัวเองฟัง ซึ่งบางครั้งยังนั่งโยกเก้าอี้เหมือนคนป่วยทางจิตอีกด้วย หลังนีโมขันน็อตไม่ออกจนสูญเสียไม้ไปหลายแท่ง เขาก็พยายามกระเดือกปลาตัวสุดท้ายลงท้อง ส่วนผลงานภาพวาดก็เริ่มขยายออกไปตามกำแพงด้านต่างๆ โดยที่ยังไม่มีใครรู้เลยว่าเขาถูกขังอยู่ในห้องนี้ ทำให้เขาทุกข์ทรมาน แต่ก็ยังไม่ละความพยายามที่จะขันน็อตออกไปให้ได้ทั้งหมด เมื่อระบบควบคุมบ้านอัจฉริยะทำให้อุณหภูมิห้องเพิ่มสูงขึ้น นีโมก็แทบไม่มีอาหารเหลือ ส่วนน้ำดื่มก็สกปรกเนื่องจากใบไม้ร่วง เพราะต้นไม้ไม่ได้รับน้ำ ทำให้เขาเซ็ง แต่ก็ไม่เท่ากับที่ห้องเต็มไปด้วยสิ่งปฏิกูล ดังนั้นหลังไม่เหลือทางเลือก สุดท้ายนีโมจึงนำอาหารสุนัขมากินเพื่อใช้ประทังชีวิต แล้วก็เริ่มสวดภาวนาบ้าๆบอๆต่อมานีโมก็ถอดน็อตได้สำเร็จทำให้เขาดีใจเพราะเหลืออีกแค่เพียง2ตัว แต่แล้วจังหวะนั้นเองก็พลาดท่าตกลงมาครับ หลังนีโมดามขาให้กับตัวเอง แล้วมานั่งกินเศษแยมเหลือๆก็เริ่มมีอาการเห็นภาพหลอน ทั้งแม่บ้านเข้ามาเล้าโลม และเศรษฐีที่บุกเข้ามาทำร้ายทำให้เขารู้สึกแย่ ทันใดนั้นก็เพิ่งสังเกตเห็นมีอุปกรณ์ตรวจจับเพลิงไหม้จึงคิดอะไรขึ้นมาได้ จากนั้นนีโมก็ใช้แว่นขยายที่เจอจุดไฟเผากระดาษ แล้วทำเป็นคบเพลิง เอาไปจ่อที่อุปกรณ์ตรวจจับเพลิงไหม้จนระบบสปริงเกอร์ทำงานทำให้เขาดีใจเพราะหวังจะให้มีคนมาช่วยทว่าก็ไม่มีใครมา และดูเหมือนจะไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นอีกด้วย เขาที่กลัวภาพวาดจะเสียหายจึงรีบไปเก็บภาพวาดครับ ในเวลานี้หิมะเริ่มตกลงมา ส่วนนีโมก็ยังไม่สามารถหนีออกไปจากบ้านหลังนี้ได้ เขาที่เริ่มหมดหวังเลยหยิบหนังสือนรกสวรรค์มาอ่าน แล้วหลังจากนั้นก็แต่งบทสวดฉันกำลังจะขึ้นสวรรค์มาร้องเพื่อปลอบใจตัวเอง วันต่อมานีโมได้บรรยายว่าตอนเด็กๆครูเคยถามหากไฟไหม้บ้าน3สิ่งที่เขาจะเลือกช่วยคืออะไร ซึ่งคำตอบของเขาคือสมุดสเก็ตอัลบั้มเพลงและแมว แต่สุดท้ายอัลบั้มก็ถูกยืมและหายไป ส่วนแมวก็เสียชีวิตเหลือเพียงสมุดสเก็ตเนื่องจากศิลปะมีไว้เก็บรักษา ดังนั้นเพื่อเป็นการขอบคุณที่เศรษฐีให้การต้อนรับเขาอย่างดี เขาจึงได้ช่วย3สิ่งของเศรษฐีให้รอดพ้นจากความพินาศพร้อมเขียนทิ้งท้ายสำหรับเศรษฐีที่นี่คือบ้าน แต่สำหรับเขามันคือคุก ดังนั้นจึงต้องขอโทษหากเขาทำลายมันลง อีกอย่างก็ไม่มีการสร้างใดที่ปราศจากการทำลาย หลังนีโมไล่ฉีกภาพสเก็ตที่เขาไม่ต้องการแล้ว ก็ค่อยๆปีนขึ้นไปหาโคมไฟ พร้อมกับท่องบทสวดฉันจะไปสวรรค์ฉันจะไปสวรรค์ก่อนที่สักพักฝาครอบโคมไฟจะหล่นลงมา และฉายภาพให้เห็นภายในห้องที่รกนั้นไม่มีนีโมอยู่อีกแล้วครับ สรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของนีโมที่เข้าไปขโมยของจากบ้านเศรษฐี แต่แล้วกลับถูกขังไว้อยู่ในนั้น จึงต้องพยายามหาทางออก ซึ่งก็ยากมากเพราะระบบอัจฉริยะที่ควบคุมบ้านดันเจ๊งทำให้ตำรวจและนักดับเพลิงไม่ยอมมา แถมก็ไม่มีใครรู้และได้ยินเสียงของเขาเลยทว่าสุดท้ายโดยความพยายามและอดทน เลยหนีรอดออกมาจากห้องจนได้ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Inside หนังได้คะแนนจาก IMDb 5.6 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ